สวัสดีครับผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับคลิปวันนี้นะครับผมจะพาไปชมรถรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ขายดีมากๆนะครับทำให้รถขาดตลาดเลยนะครับในรุ่น CAB4 1.9 เกรด S เกียร์ออโต้นะครับสีขาวคันนี้ราคาที่ 721,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมเองทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชุดแต่งหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพารับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นเราดาวน์เริ่มต้นเพียง 77,000 บาทเท่านั้นนะครับจะได้แบบในคลิปนี้เลยนะครับ ยังไงไม่รอช้าเดี๋ยวผมจะพารับชมนะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดการตกแต่งหรือหน้าตาที่สวยงามขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่นะครับคือ CAB4 1.9 เกรด S เกียร์ออโต้นะครับเมื่อทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นลูกค้าช่องทาง YouTube ของเราเองนะครับพี่เล็กนะครับและภรรยานะครับสนใจทำเรื่องเข้ามา ส่งมอบรถวันนี้นะครับผมเลยขออนุญาตลูกค้ามาถ่ายคลิปก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับ เริ่มด้วยด้านหน้าครับกระจังหน้าเป็น Kevlar ทั้งชุดนะครับ นี่นะครับ รางตัวอยู่ด้านล่างเป็นสีดำตัดแดง พร้อมชุดสเกิร์ตนะครับ จากเอสปอร์ตี้ของแท้นะครับ นี่นะครับ ของแท้ทั้งชุดนะครับผม คันนี้เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามานะครับปกติเกรด S จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กนะครับ แม็กเป็น Project X นะครับตัวนี้สีดำขอบเงินพร้อมน็อตล้อดุมล้อคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีน้ำเงินทั้งชุด ยางหน้านะครับมาในสเปค245 45 ขอบ 18 นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นี่นะครับ ยางซูแม็กนะครับตัวนี้ ชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ลากยาวถึงท้ายแบบนี้4ประตูนะครับ กระจกมองข้าง Kevlar เสาประตูนะครับ Kevlar เหมือนกันนะครับ คันนี้มีกันสาดด้วยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดตั้งให้ลูกค้า มีเสาอากาศด้านบน สปอยเลอร์ครับ ซื้อกับเราได้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุดสเกิร์ตจาก S Sporty เช่นกันนะครับ นี่ครับ ชุดเต็มๆแบบนี้เลย สนใจก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับคันนี้โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง 77,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้กล้องมองหลัง เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันดีกว่าครับ สำหรับภายในนะครับตัวเกรด S คันนี้ติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะครับก็จะได้เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังด้วยนะครับ นี่ครับ แผงประตูเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 80-60 นะครับคันนี้ บานหน้า 60 รอบคัน 80 อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับผม พร้อมกุญแจรีโมท เกรด S จะเป็นกุญแจธรรมดานะครับอันนี้เพิ่มรีโมทเข้ามานะครับ ติดตั้งล็อกเทคเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยแบบธรรมดาในเกรด S เกียร์ออโต้นะครับเดินหน้า6 สปีดตัวนี้นะครับ พร้อมหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจอ Android ดูหนังฟังเพลงและ
สนับสนุนโดย
YouTube ได้หมดนะครับ
เขาช่อง รสแท้ กาแฟไทย
เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ชมก่อนนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวกีฬาในช่วงนี้ ปิยรัตน์ วรภัคศิริกุลรายงานค่ะ
นี่ครับ กล้อง HD นะครับ รับชมด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นผ้าเดิมนะครับอันนี้มีการถอดผ้า คือลูกค้านะครับเบาะนะครับ ติดตั้งเบาะหนังให้ อันนี้เป็นกันสาดนะครับยังไม่ติดตั้ง นี่ครับ อันนี้แผงประตูด้านใน ออกรถ 77,000 บาทนะครับ ได้แบบนี้เลย ใครท่านใดมองหาหรือสนใจ ทักมาสอบถามได้นะครับ Facebook ชื่อเพจ Isuzu บางบอนนะครับ จะมีการอัปเดตรูปภาพสวยๆให้ชมกันอยู่ตลอดนะครับ นี่นะครับ CAB4 1.9 เกรด S นะครับเกียร์ออโต้ โอเคครับเดี๋ยวยังไง มีรถใหม่ๆแต่งเยอะๆผมจะทำคลิปแบบนี้ให้ชมกันอีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ